ขออนุญาตนั่งเทียบสักนิดนึงนะคะบอส มันตื่นเต้นนะคะวันนี้นั่งแท่นเป็นบอสนะคะอ่ะสวัสดีทั้งห้าท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะเข้าสู่รอบของการซักถาม วันนี้ในฐานะของพิธีกรต้องมาถาม เพื่อที่จะออกมาจากหัวใจของหลาย ๆ ท่านว่า ที่มาที่ไปของแนวคิดทำไมจากเราที่เป็นหมอลำใจเกินร้อยที่มีแฟนคลับมากมาย และมีดวงใจคนสวยอยู่เคียงข้าง ถึงได้คิดถึงว่าจะต้องทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเรียนเชิญค่ะคุณบอย
คืออันดับแรกผมอยากมีสินค้า
ค่ะ
อยากขายของครับ
ค่ะ
อยากขายของแล้วทีนี้ความจำเป็นก็มาเช็คในสิ่งที่เราเราตัวเองเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ค่ะ
ว่าเราเป็นคนชอบอะไร แล้วเราเป็นคนรักอะไรที่สุดก็เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอาง
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นศิลปินใช่ไหมฮะเป็นศิลปินเป็นนักร้องนักแสดงอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเอง ก็ต้องหาเครื่องสำอางที่ที่มันดีครับ ทั้งแชมป์ปัญหาเรื่องผมเสีย
ค่ะ
ผมเสียมากเพราะว่าผมต้องทำต้องเซ็ตทุกวัน ต้องเจอเครื่องใดทุกวันต้องเจอต้องรีดทุกวัน
ค่ะ
บางทีงานบางวันในสามรอบก็ต้องทำสามครั้ง
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับและทีนี้ผมเสียเคยมีผมเสียจนจนปีหนึ่งอะครับบอยต้องตัด skinhead เลย เอาผมออกหมดเลยครับ
จริง เพราะว่าเสียมาก
เริ่มต้นใหม่ ใช่ครับเพราะว่าผมเสียมาก
ค่ะ
ผมสั้นแบบนี้นะครับแต่คือมันโดนทำร้ายบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ทั้งเรานอนไม่เป็นเวลาด้วยครับต้องทำงานบางทีช่วงช่วงสองสามปีมาเนี้ยต้องทำงานตลอด
ใช่ ค่ะ
ต้องคิดงานตลอด โดยเฉพาะอยู่ในช่วงทำงานเข้าไปในออนไลน์ มันต้องคิดใหม่ต้องบางทีนอนไม่หลับเครียด
ค่ะ
และทีนี้ผมร่วงครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมร่วงเหมือนคนป่วยเลย
คนผมร่วง ตอนนั้น ตอนนั้นเจอ เจอหัวใจหรือยังคะ
ยังครับ
ยังนะคะ ตอนนั้น โอ้โห ตอนนั้นก็ยังเป็นผมร่วงเหมือนคน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า